อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Isuzu D-Max Blue Power เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว S คันนี้เลยครับผมอ่ามาคันนี้มาพร้อมไฟหน้าฮาโลเจนทั้งสองข้าง แล้วก็มีกระจังหน้าคาร์บอนนะครับผม คันนี้มาพร้อมอ่าล้อแม็กใหม่ทั้ง สี่ ข้าง แล้วก็ยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นเลยครับผม แต่งซิ่งรอบคันเลยคันนี้ขวัญใจวัยรุ่นก็มาจากกันได้ครับผมครับผมคันนี้ไปเป็นเกียร์ธรรมดานะผมมาพร้อมกับเบาะผ้าทำเดิมๆเลย แล้วก็มีอ่าจอ Android ครับผมมาพร้อมระบบสัมผัสแบบเน้นๆเลย ไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับผม ไมล์เดิมไม่มีกรอไมล์แน่นอนนะผม ใครสนใจก็มามาดูก่อนมาขับทดลองขับได้ก่อนนะผมครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องคันนี้นะครับผมคันนี้เป็นเครื่องเดิมๆแล้วครับผมมีอ่าแผ่นมอกเดิมแล้วก็น็อตไม่ได้ขยับเลยครับผม อ่าไม่มีประวัติการชนอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะผมอ่าเดี๋ยวมาดูก่อนได้สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับผมเป็นรถ Isuzu D-Max Blue Power Cab เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ครับผม ราคาจะเปิดอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับผมสำหรับใครที่ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยครับผมผ่อนอยู่ที่ประมาณแค่ แปดพัน กว่าๆเองครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมมาติดต่อเซลล์ป๊อปได้เลยครับผมอ่าเบื้องต้นมีโปรจอง หนึ่งพัน ลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สาม ห้า หก สาม แปด แปด สอง นะครับหรือว่ามาที่เต็นท์นอบออโต้คาร์สาขาสองได้เลยครับผมอยู่ที่หาดใหญ่ครับผมสำหรับใครที่สนใจก็มาทักเพจทักอะไรมาก่อนได้หรือว่าโทรที่เบอร์เมื่อกี้ได้เลยครับผมขอบคุณมากครับผม
Let's go feel the music.